โอ้โห เป็นไงล่ะครับหมู่บ้านผม ตรงนี้ก็เดินก็ท่วมไปครึ่งแข้งเลย นี่คือหลักฐาน เป็นประจำนะฮะทุกปี ยิ่งช่วงนี้ น้ำท่วมต่างจังหวัด บ้านผมเลยได้รับผลกระทบไปด้วย ดีนะฮะรถเข้าอู่อยู่ ไม่งั้นผมต้องจอดไว้หน้าหมู่บ้าน